ถือเป็นดราม่าลุกลามบานปลายนะคะหลังจากที่แจงปุณณาสาค่ะภรรยาของแจ๊สชวนชื่นนะคะได้ออกมาเผยว่าบ้านของตนที่อยู่หมู่บ้านอาเคมีนบุรีซึ่งไม่ได้อยู่แล้วก็ปิดบ้านมานานแล้วมีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ขโมยรองเท้าของแจ๊สชวนชื่นไปโดยพบว่าคนร้ายนะคะได้ทุบประตูบ้านแตกขโมยรองเท้าคอนเวิร์สที่แจ๊สนะคะสะสมไว้หลายคู่หายไปและมีอุปกรณ์เสพยาทำให้ในตอนนั้นนะคะทางแจงค่ะจึงได้แจ้งตำรวจสน.มีนบุรีเอาไว้แล้ว ทั้งนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้เผยว่าหากใครที่พบเห็นของที่สูญหายสามารถเข้ามาแจ้งรายละเอียดได้ส่วนใครที่รับซื้อไปแล้วสามารถนำมาคืนได้ที่สน.มีนบุรีและแจงนะคะจะไม่เอาเรื่องพร้อมกับบอกว่าบ้านนี้ไม่อนุญาตให้ใครเข้าหากพบจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ซึ่งจากเรื่องนี้นะคะก็มีคนเนี่ยออกมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะคนที่มาขโมยเนี่ยตั้งใจจะมาเอารองเท้าคอนเวิร์สที่ผลิตในอเมริกาเท่านั้นและรู้เลยว่าคนที่มาเอาน่าจะรู้ราคาของของจากตอนแรกในตู้โชว์ของแจ๊สนะก็จะเต็มไปด้วยรองเท้าคอนเวิร์สวินเทจที่แต่ละคู่มีมูลค่าหลายหมื่นถึงหลายแสนบาทรวมกันน่าจะเกินล้านบาทค่ะคุณผู้ชมและแจ๊สนะคะก็เก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีอีกทั้งเบอร์ที่แจ๊สใส่นะคะยังเป็นเบอร์แปด ยู เอส ซึ่งเป็นเบอร์ที่นิยมและก็ได้ราคาสูงอีกทั้งวงการนี้มันก็แคบมากค่ะคุณขโมยไปนะคะหากคิดจะมาขายต่อคนในวงการก็รู้หมด ก่อนที่ต่อมานะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทราบตัวผู้ต้องหาแล้วคือบู๊ภูมิพัฒน์นะคะคนใกล้ตัวของแจ๊สแล้วก็แจงนะคะซึ่งแจงก็รู้เรื่องว่าบ้านถูกบุกรุกเพราะว่ามีคนเนี่ยแจ้งเข้ามาและเมื่อเข้าไปก็พบว่าประตูบ้านแตกรองเท้าหายและก่อนที่จะเกิดเรื่องนะคะบู๊ค่ะก็ได้ไลฟ์สดนะคะโดยบอกว่าตนเนี่ยได้พังประตูบ้านแจ๊สเข้าไปขโมยของรองเท้าบางคู่เอาไปขายบางคู่ก็แจกจ่ายหมดและที่ขโมยเพราะหมั่นไส้แจงนั่นเอง
รองเท้าที่มันซื้อมาสะสมกูเข้าไปหมดน่ะ มึงฝากบอกมันด้วยนะรองเท้าที่มันซื้อมาสะสมกูแจกเพื่อนกูไปหมดละ ข้อหาหมั่นไส้เมียมึง กูไม่เอามาพูดหรอกกูไม่โซโล่มันก็ดีแล้วนี่แค่พูดมันน้อยไป กูไม่ใช่ครอบครัวมันทำไมกูจะพูดไม่ได้ พยายามแบบพูดแนวว่าถ้ามันเสิร์ฟกันชงกันกูจะเบรกหมดแหละกูบอกถ้าพูดเรื่องไม่จริงกูเบรกทุกเรื่อง
นอกจากนี้นะคะอย่างที่ทาง TOP DARA ได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้ค่ะทางบูนะคะยังได้ออกมาอัดคลิปผ่าน TikTok ส่วนตัวฝากถึงแจ๊สชวนชื่นนะคะโดยบอกว่าเดินเกมผิดครอบครัวมึงจะพังเพราะแผนนี้แจงคนเดียวที่จะเจ็บที่สุดกับเรื่องนี้นะคะพร้อมประกาศว่าขอตัดขาดกับแจงการที่พวกมึงคิดว่าจับตูขังได้ทุกอย่างจะจบมึงจำไว้เลยมึงจะเจ็บปวดมากกว่านี้
เปิดตัวเปิดโจทย์กูมาแล้วนะ เป็นไงเจอสองคลิปสุดท้ายนี่ทั้งผัวเมียถึงขนาดอยู่ไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวก่อนกูมีอีกคลิปเมียมึงอะไอ้แจ๊ดกูบอกเลยว่างานนี้มึงเดินเกมผิดการที่มึงจะหาคดีโน่นคดีนี่มาใส่ให้กูเยอะกูบอกเลยว่ามึงคิดผิดกูรู้นะว่าไม่ใช่มันสมองของมึงหรอกที่มึงมาตามเก็บเล็กเก็บน้อย เอาคดีโน้นคดีนี้ให้กูแต่กูบอกเลยว่ามึงคิดผิด ครอบครัวมึงจะพังเพราะแผนนี้มึงจำกูไว้นะ มึงรู้อยู่แล้วว่าพวกมึงขังกูไม่ได้นานหรอกแต่สิ่งที่กูจะทำให้พวกมึงอ่ะกูบอกเลยว่าแจ๊สมึงคนเดียวที่จะเจ็บที่สุดมึงมึงจำกูคำพูดกูไว้เลยกูลูกผู้ชายพอกูพูดคำไหนกูทำแน่มึงจำไว้ส่วนอีแจงมึงก็เหมือนกัน มึงลวงโลกต่อไปเถอะเดี๋ยวสักวันคนก็จะรู้ความจริงว่ามึงเป็นใครตัวตนมึงเป็นใครมึงเป็นมายังไงเรื่องที่กูพูดอ่ะสักวันจะทิ่มแทงหัวใจมึงครอบครัวมึง มึงทำอะไรไม่ดีไว้เวรกรรมจะตามพวกมึงทุกคน ถ้ามึงไม่ยอมรับออกมาขอโทษสังคมว่ามึงหลอกลวง สังคมยังไงมึงทิ้งศพแม่ยังไงแล้วไปใส่ร้ายคนตาย แถมมาใส่ร้ายกูนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมึงคอยดูเหอะ กูเชื่อว่าไอการนินทาหรือดูถูกเกียด ใส่ร้ายไม่ได้มีแค่เฉพาะหมู่คนจนหรอก คนรวยเขาก็เป็น จุดอ่อนของมึงมึงจำไว้เลยเขาจะทำร้ายมึงเขาจะพูดสอดเสียดมึงให้มึงเสียหาย ให้มึงอับอาย ถึงตอนหน้าเขาบอกยิ้มยิ้มยิ้มคุณแจงคุณแจ๊ดมึงจำเถอะถึงเวลาลับหลังเขาด่ามึงหมดละเรื่องที่กูพูดอ่ะมันมีมูลหมดแหละ ถ้าไม่มีมูลกูไม่กล้ามาพูดหรอก แล้วกูเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่เขาก็มีคนรู้จักมึงเยอะแยะว่ามึงทำอะไรมา ทำไมแตงโมตอนคลอดทำไมพ่อเขาถึง ไม่ต้อนรับมึงทำไมเขาไม่เอามึง เพราะว่าพ่อแม่ทางฝั่งผู้ชายเขารู้หมดแหละว่ามึงเป็นยังไง เขาถึงไม่เอามึง มึงทำอะไรอยู่มึงรู้อยู่กับใจมึงรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่กูพูดแต่เรื่องจริงทั้งหมด แต่มึงไปถือหางอี อีเจ กูจะขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะ กูขอบคุณแล้วกัน สำหรับ สิ่งที่มึงเคยช่วยเหลือกูมาตั้งแต่เด็กจนโตแต่กูบอกเลยวันนี้ขาดกันแล้ว ถ้าการที่พวกมึงจะคิดว่าจับกูขังได้แล้วทุกอย่างจะจบมึงจำกูไว้เลยมึงจะเจ็บปวดมากกว่านี้ มึงมีเงินมึงไม่มีความสุขหรอกมึงคอยดู ไม่มีใครช่วยมึงได้ตลอดหรอก ฝากไปถึงครอบครัวพวกมึงทุกคนนะทั้งไอ้แจ๊ดไอ้แจงแล้วก็อีแม่เลี้ยงอีชนันพร ว่ากูตามราวีไม่เลิกแน่ต่อให้กูตายชาติหน้ากูจะตามพวกมึงอีกถ้ากูติดคุกกูออกมาก็คือได้เจอกันอีกเพราะฉะนั้นมึงกูบอกเลยว่ามึงนอนตายตามไม่หลับกันแน่
ก่อนที่ล่าสุดนะคะคลิปดังกล่าวก็ถูกลบออกไปจาก TikTok ส่วนตัวของบู๊แล้วล่ะค่ะ และต่อมาไม่นานนะคะทางด้านแจงค่ะก็ได้โพสต์ภาพรองเท้านะคะที่มีคนเอามาคืนและช่วยแจ้งเบาะแสพร้อมเผยว่าหมายจับออกแล้วคนที่คุณก็รู้ไม่อยากพิมพ์ชื่อเสนียดโดยเจ้าตัวนะคะได้โพสต์ว่าน้องเห็นข่าวเลยรีบเอามาคืนและช่วยแจ้งเบาะแสที่มาที่ไปใครเอามาขายให้ใครและหมายจับออกเรียบร้อยแล้วนะคะคนนั้นแหละคนที่คุณก็รู้ไม่อยากพิมพ์ชื่อเสนียดหากใครพบเบาะแสว่าอยู่ที่ไหนและแจ้งว่าที่สน.มีนบุรีมีรางวัลนำจับให้ด้วยค่ะกองพิสูจน์หลักฐานมาเก็บรอยนิ้วมือคนที่เข้ามามั่วสุมที่บ้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ว่าเป็นใครญาติพี่น้องเอาหมดไม่เว้นแน่ ด้านบูนะคะน้องชายของแจงค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะคะผ่าน TikTok ค่ะโดยได้โพสต์ล่าสุดนะคะเป็นภาพทะเบียนบ้านระบุข้อความที่ว่าเป็นคนให้ตูย้ายเข้าไปตั้งแต่ปีห้าสามไปใส่ร้ายลุงยามอีกบอกว่าปล่อยตูเข้าไปได้ยังไงน่าดูนะมึงแก๊งสามฮาก่อนที่คลิปดังกล่าวนะคะก็จะถูกลบออกไปแล้วเช่นกันละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะแจ๊สชวนชื่นพร้อมด้วยภรรยาแจงปุณณาสานะคะจะจัดแถลงความคืบหน้าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยค่ะบอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะลงสนามจริงอย่าลืมติดตามดูไลฟ์สดกันด้วยนะคะปักหมุดรอกันเล่นเลย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ